สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาค่ะวันนี้มากินยำวุ้นเส้นกันค่ะ วันนี้มีเพื่อนมากินด้วยค่ะ
ค่ะมาเชิญอร่อยนะคะทุกคน
มาค่ะ จัดเลยค่ะลุยเลยค่ะ ยำวุ้นเส้นแซ่บๆค่ะทำเองค่ะ
กินเลยนะ
เอาเลยเอาเลย ยำวุ้นเส้นใส่หมูยอค่ะ ลืม
ฉันไม่ค่อย
นะ อืม
อืมอร่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
เสียดายมันมีน้ำเก๊กฮวยเนาะ
อืม
น้ำเก๊กฮวยจ้ะ อืม สดน้ำยำ
น้ำเต้าหู้มานั่งกิน
อืมอืม
น้ำเต้าหู้
อืมอืม ครับ
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
อืมมะเขือเทศ คนอยากเข้ามาเอง อืมเองข้างแพงเออเออจังจะเห็น อืม อืม เผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานพอดีเลยเนาะ
พอดี
อืม
คือขนาดนี้พอดี
อืม อืม อืมลูกเส้น อืม อร่อยนัวมากเลย
อร่อย
สดน้ำว่ะ อืม อืมของร้องกินอยู่กันยังท้อง โอ้แซ่บแซ่บ
อร่อยมากเลยค่ะพอดีเลย
ยอมาจากนครพนมจ้า ร้านดัง ร้านดังนครพนม ครับ บ่เคยผิดหวัง
อร่อยค่ะ
กินอยู่กับห้องคอกันเนี่ย ออก ส่วงเลย
หายง่วงเลย
ส่วง หายง่วงเลย เมื่อกี้ง่วงง่วง กินยำเข้าไปแล้วส่วงเลย
อร่อยจริงๆเลยค่ะ
สีมันไม่ค่อยแดงแต่มันเผ็ดนะ
ใช่
ยำ
ฝีมือไม่ตกเลยค่ะ
มาค่ะ กินด้วยกันค่ะ กินหอมแดงหอมแดง หอมมันจะมาพูดหอมแขก มันอันนั้นดีเนาะ
อืม
มันหืนเหรอพี่น้องเขาเรียกว่า
ก็อร่อยนะ
ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ มันตีขึ้นจมูกอ่ะ
มันขึ้นดัง
อืม ไม่ใช่ ภาษาภาคกลางอ่ะ บ้านเฮากะ
ขึ้นจมูก
มันตีขึ้นดังอะเนาะ <coughs> ขึ้นจมูกดิ มันกินวาซาบิ
อืมอร่อยจริง
มันกินวาซาบิอะเนาะ
อืม
อืมตอนนี้ตอนง่ายมาก บาย อืม อืมมันขนาด ขึ้นดัง เผ็ดดีดีนะ หอมแขกไล่หวัด อืม ไปกินมาก็เผ็ด
เนี่ยอย่าหาว่าไม่บอก อืม
กินให้หมดเนาะเสียดาย
อืม
คือเดือท้องไว้กินน้ำเต้าหู้ไว้เนี่ยเนาะ
คือนะที่โยทำงานเนี่ยเนาะ เนี่ยค่ารถ
รถมอเตอร์ไซค์หนูน่ะออกสามตัวตรงๆเลยนะ ออกมาซื้อมาไม่ใช่ขับอ่ะ
สอง อืม
มาที่ออก633อ่ะ
อืม
อืมน้ำงวดก่อนก็ถูกเองยังไม่ได้ซื้อ
ตามหลายงวดแล้วใช่ไหม
ซื้องวดเดียว
อืม
661เลขรถก็ ออกวันงวดนั้นใช่ไหม65คักบะแซ่บเนาะพอดีอิ่มเนาะสำนีเนาะ
อร่อยอืม
คือหลายคนนี้ดีนะตักให้พี่ก้องไว้นั้นก็ กินไม่หมด สำนี้พอดีอิ่มหนูว่าเฮาก็กินหลายเติบอยู่เด้นี่
เยอะ
อืม วุ้นเส้นห่อใหญ่ห่อนึงแล้วก็อันนี้หมูยออีกสองนะ
อืม
นับประมาณว่า อืม พวกยำพวกอะไรหนูก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะแต่แกงอ่อมส้มตำอะไรแกงหน่อไม้อะไรถนัด
ชอบ
เอาไม่พูดมาทำเป็นไม่กี่ปีเอง ไม่กี่ครั้งเองไม่ค่อยทำกิน
ทำอร่อยแล้ว
ยำข้าวปุ้นยำอย่างไป ลาบก้อยเป็นมั้ง ทำอีสาน แกงอ่อม
เราบอก
แกงวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องเราไม่ได้นี่เลยเนาะ
ยาย
แต่ก่อนเราทำกินบ่อยเนาะ
อืม ใช่ ไม่แพงเลย
อื ม
ตำพริกกับกระเทียมเฉยๆใช่ไหม
อืม
แค่นั้นแหละ
บางคนเขาก็ไม่ใส่บางคนเขาก็ใส่น้ำกระเทียมดอง
อืม
อืม
ใส่น้ำกระเทียมดองเหรอไอเนี่ย
อืมมันจะนัวครับ
แกงวุ้นเส้นน่ะนะไม่ใช่
อืมอืม เขาตำแกงอ่อมนี่แหละ ตะไคร้ทุบเอา
อืมทุบทุบตะไคร้
เออข่าตะไคร้ใบมะกรูด
อืม
แค่นั้นแหละ แล้วก็ใส่เห็ดฟางใส่ต้นหอมผักชีรากผักชีนะ และใส่เห็ดฟาง ผักอีใบแมงลักหรือผักอีตู
ตำเครื่องแกงก็แค่กระเทียมกับพริก
อืมโอเคไม่ต้องใส่
ใส่พริกอย่างเดียว
อืม
อร่อย
กินให้หมดกินให้หมด
อร่อยมากเลย
พอดีครับพอดีอิ่มจัง
อืม
อืม อิ่มป่ะพี่น้อง
อืม ดีเลย
อืมเริ่มกันเอาหมดเอออืมอืม
แซ่บ ใส่ เดี๋ยวแล้ว <coughs> เดี๋ยวนี้กินอะไรก็จะสำลัก
อืม
อืม อร่อย
เอียงถาดสดน้ำก่อนจ้า ยกถาด เอาซด ครับ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อนเด้อจ้า อิ่มแล้วจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ